ปลูกผักขาย เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อับเดทราคาผักวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท กวางตุ้งดอก เมื่อวาน สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สอง บาท กวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท กะหล่ำดอกจีน เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวาน สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง หนึ่ง บาท กะหล่ำปลีหัวใจ เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขแขนงกะหล่ำปลี เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท คะน้ายอด เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ผักกาดขาวแต่งผล เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สาม บาท ผักกาดขาวไม่แต่งผล เมื่อวาน สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม เมื่อวาน หกสิบห้า บาทต่อมัด วันนี้ หกสิบ บาทต่อมัด ราคาปรับลดลง ห้า บาท ผักบุ้งไทยมัด สิบ กรัม เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อมัด วันนี้ หกสิบ บาทต่อมัด ผักขึ้นช่าย เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ต้นหอม เมื่อวาน เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่น เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ผักชีไทย เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชีเมื่อวานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สามสิบบาท ใบสะระแหน่เมื่อวานหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบบาท ใบกะเพราเมื่อวานสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลงห้าบาท ใบกุยช่ายเมื่อวานห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาวเมื่อวานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเมื่อวานห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นห้าบาท ดอกหอมเมื่อวานหกสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลงสิบบาท ใบมะกรูดเมื่อวานหกสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลูเมื่อวานหกสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้เมื่อวานสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม วันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยเมื่อวานสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม วันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวเมื่อวานสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนเมื่อวานห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่เมื่อวานสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม วันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ขิงหัวเมื่อวานแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนเมื่อวานหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนเมื่อวานสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลงยี่สิบบาท พริกกะเหรี่ยงเมื่อวานหนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวเมื่อวานห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงเมื่อวานสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นสิบห้าบาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวเมื่อวานห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงเมื่อวานสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นสิบห้าบาท พริกชี้ฟ้าเขียวเมื่อวานห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวานหกสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นห้าบาท พริกยอดสนเขียวเมื่อวานสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม วันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงเมื่อวานสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม วันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาวเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท พริกยำเขียวเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท พริกยำแดงเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท พริกหยวกเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท พริกหวานเขียวเมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองเมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงเมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองเมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท พริกไทยอ่อนเมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สามสิบ บาท ถั่วงอกเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท ถั่วพูเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาเมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าเมื่อวาน สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม บวบงูเมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมเมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมเมื่อวาน สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ชะอมเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกรัม ดอกแคเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือกเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือกเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่เมื่อวาน สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้วเมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สามสิบ บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วเมื่อวาน เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท มะเขือม่วงเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียวเมื่อวานเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวเมื่อวานยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายเมื่อวานยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงเมื่อวานยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้งเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวานยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงเมื่อวานยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวานยี่สิบสามบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบสามบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีเมื่อวานหกสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาเมื่อวานยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อเมื่อวานแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะเมื่อวานสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นห้าบาท มะเขือเหลืองเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบเมื่อวานยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์เมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำเมื่อวานยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางเมื่อวานยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นสองบาท แตงกวาอ่อนเมื่อวานยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัม แตงร้านเมื่อวานยี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นสองบาท แตงไทยอ่อนเมื่อวานยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนเมื่อวานยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวานเก้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้เก้าบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวานสิบหกบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวานสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดอ่อนเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดสิบกรัมเมื่อวานหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อมัดวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อมัด ผักปลังเมื่อวานสามสิบบาทต่อกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกรัม ผักสลิดเมื่อวานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านเมื่อวานแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าเมื่อวานแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม หัวปลีเมื่อวานสิบสองบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบสองบาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบกเมื่อวานสามสิบห้าบาทต่อกรัมวันนี้สามสิบห้าบาทต่อกรัม สายบัวลอกเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท หน่อไม้ฝรั่งเกรด บี เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท หน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี เมื่อวาน เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท หัวไชเท้า เมื่อวาน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทย เมื่อวาน ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก วันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก ราคาปรับขึ้น สามร้อย บาท มะนาวเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก วันนี้ สองพันห้าร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก ราคาปรับขึ้น หนึ่งพัน บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สองพันแปดร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก วันนี้ สองพันแปดร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก เห็ดกระด้าง เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า เมื่อวาน เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท เห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง เมื่อวาน สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองเมื่อวานห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวานสองร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัม วันนี้สองร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลางเมื่อวานสองร้อยหกสิบบาทต่อห้ากิโลกรัม วันนี้สองร้อยหกสิบบาทต่อห้ากิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวานสามร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัม วันนี้สามร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ